ปัญหาลูกน้อยร้องไห้งอแงนะคะ ไม่รู้สาเหตุไม่รู้เหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คงเป็นปัญหาหนักใจของคุณแม่หลายๆคน โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นคุณแม่มือใหม่ใช่ไหมคะ ทีก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันนะคะ คลิปนี้นะคะทีจะมาเล่าถึง7สาเหตุนะคะที่ทำให้ลูกน้อยของเราร้องไห้ได้นะคะ เราจะได้รู้สาเหตุแล้วก็เตรียมรับมือกันได้ง่ายๆค่ะ แต่ก่อนจะมาฟังกันนะ ฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่ง Channel Mommyteetalk นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Mommyteetalk ชื่อเดียวกันเลยนะคะ จะได้อัปเดตทุกความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณผู้หญิงและคุณแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับทีนะคะที่ Channel Mommyteetalk เช่นเคยนะคะ พบกับทีเนี่ยไม่ว่าเรื่องของคุณผู้หญิงเรื่องคุณแม่ๆนะคะที่จะนำมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง7สาเหตุนะคะที่ทำให้เด็กร้องไห้ได้นะโดยเฉพาะเด็กทารกนะคะ ที่ว่ามันเป็นปัญหา ระดับต้นๆของคุณแม่เลยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่เนาะไม่รู้ว่าลูกร้องเพราะอะไรนะคะซึ่งการร้องของเขาอ่ะมันจะต้องมีที่มาที่ไปนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยเขายังพูดไม่ได้นะคะคุณแม่ เขาก็จะไม่รู้ว่า เขาจะสื่อสารยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือร้องไห้ค่ะนะคะร้องไห้ก็เลยเป็นการสื่อสารสำหรับเขาแต่แล้วคุณแม่จะรู้ได้ยังไงว่าการร้องไห้ของเขาอ่ะมันหมายถึงอะไรได้บ้างไปฟังกันเลยค่ะมาถึงข้อแรกกันเลยนะคะสาเหตุที่ลูกน้อยของเราร้องไห้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังปวดท้องหรือท้องอืดอยู่หรือเปล่าปัญหานี้เป็นปัญหาแบบอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเด็กในช่วงนี้นะคะลำไส้เขายังทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะการกินอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหามากบางคนอาจจะมีปัญหาน้อยนะคะซึ่งแต่ละคนก็มักจะเป็นปัญหานี้เป็นประจำเลยนะคะ ซึ่งหากคุณแม่สังเกตว่าลูกร้องไห้นะคะเสียงสั้นๆหลังกินนมค่ะหรือหลังดูดหัวนมหลอกนะคะหรือหลังการสะอึก หรือเมื่อดูดนมเข้าไปนะคะพร้อมกับเขาเริ่มมีอาการหลังแอนถีบขาบิดตัวไปมาแสดงให้คุณแม่รู้เลยว่าลูกของเราอาจจะท้องอืดไม่สบายท้องได้นะคะก็เกิดจากอึดอัดจากการมีลมในท้องนั่นเองค่ะวิธีแก้ไขนะคะคุณแม่นะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ต้องเอาไปใช้เลยสำหรับใครที่กำลังท้องอยู่แล้วฟังทีอยู่นะคะเตรียมตัวเอาไปใช้ได้เลยเพื่อจะลดอาการแพ้ท้องสำหรับลูกนะคะนั่นก็คือคุณแม่เนี่ยต้องไล่ลมให้ลูกเพื่อคลายอาการค่ะเขาเรียกว่าการเรอนะคะซึ่งความจริงการเรอเนี่ยควรทำตั้งแต่ก่อนลูกมีอาการก็คือกินนมเสร็จต้อง จับเรอนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการอุ้มลูกพาดบ่าให้คางลูกเกยไหล่คุณแม่นะคะ แล้วลูบหลังลูบขึ้นลงสักพัก หรือจับลูกขาปั่นจักรยานอากาศนะคะ เพื่อให้ลูกเรอหรือผายลมออกมาค่ะ จะได้สบายตัวขึ้นนะคะ ซึ่งทางที่ดีควรจะทำหลังจากที่กินนมทุกครั้งนั่นเองประเด็นหนึ่งสำหรับลูกน้อยนะคะ
และอีกค่ะคุณแม่
คุณแม่ปัญหาหนึ่งที่เกิดจากลูกท้องอืดเพราะอาจจะเกิดจากลูกกินนมผงนะคะ ทางที่ดีเนี่ยทารกในช่วง ที่แนะนำว่าถ้าหาก6 เดือนแรกจริงๆ แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ กินนมแม่นะคะ เพราะว่านมแม่เนี่ยย่อยง่ายมากที่สุดนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้นะคะ ถ้ามาถึงข้อที่2นะคะ ปัญหานี้จะบอกว่าเป็นปัญหาที่ทีเนี่ย เจอด้วยตัวเองเลย เพราะว่าลูกคนแรกของทีเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือลูกร้องไห้โคลิกค่ะคุณแม่ โคลิกเป็นยังไง โอ้โห ใครเจอแบบปวดหัวกันทั้งบ้านนะคะ อาการร้องโคลิกเนี่ยนะคะ มักเกิดกับทารกอายุประมาณ 2-3 สัปดาห์ ไปจนถึง 3 เดือนเลยนะคะ ทารกนั้นเมื่อรู้สึกหิวเบื่อเหนื่อยหรือรู้สึกเปียกชื้นจะดูเหมือนลูกร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุค่ะ แต่หากมีอาการโคลิกเนี่ยเขาจะร้องไห้หนักมากๆค่ะคุณแม่คะ จะร้องไห้ในช่วงเวลาเดิมๆเป็นประจำนี่คืออาการโคลิกนะคะ โดยเฉพาะเวลาเย็นหรือหัวค่ำค่ะ เสียงร้องดังแหลมและนานกว่าปกติ โดยรวมแล้วจะร้องไห้ประมาณวันละ 3 ชั่วโมงนะคะคุณแม่ 3 ชั่วโมงนะคะ มากกว่า 3 วันต่อสัปดาห์และร้องยาวนานติดเกือบ 1 เดือน หรือบางคนอาจนานกว่านั้นค่ะ และอาจมีอาการดีขึ้นเมื่ออายุประมาณ 3-4 เดือนนะคะ หลายๆคนเขาถึงบอกว่าถ้าผ่าน 3 เดือนไปปุ๊บเขาจะเลิกร้อง เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือลูกทีเนี่ย พอ 3 เดือนปุ๊บเลิกร้อง ก่อนหน้านั้นร้องไห้ตอนกลางคืนตอนเริ่มจากทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนี่ร้องทุกวันค่ะ คือไม่รู้จะทำยังไง คือทำทุกอย่างแต่เขาก็ยังร้อง พอถึง 3 เดือนหยุดร้องทันทีค่ะคุณแม่ นี่คืออาการของอาการร้องโคลิกค่ะ ซึ่งหากลูกเรามีอาการร้องโคลิกนะคะ ให้คุณแม่นี่อุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนแล้วก็โยกไปมาเบาๆ หรือนั่งโยกตัวบนเก้าอี้โยกนะคะ ให้ลูกรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับคุณแม่ หรืออุ้มลูกออกไปเดินเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้าง ก็จะช่วยให้ลูกสงบลงได้นะคะ มาถึงปัญหาข้อที่3ค่ะ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ต้องเกิดแน่นอนนะคะ เพราะเขาร้องไห้เพราะเขาหิวนั่นเองค่ะคุณแม่ เมื่อลูกร้องไห้เพราะหิวเนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยจะได้ยินลูกร้องเป็นจังหวะด้วยเสียงต่ำๆสั้นๆ และลิ้นก็จะพยายามดุนเพื่อหานมมาดูดค่ะคุณแม่ ซึ่งเด็กบางคนก็ดูดกำปั้นตัวเองนะคะ หากคุณแม่ตอบสนองไม่ทันใจแบบเอานมมาไม่ให้ทันเนี่ย ลูกก็จะเริ่มโกรธและร้องไห้ดังขึ้นนะคะ พอเราอุ้มลูกเข้าหาเต้าลูกก็จะส่ายหัวไปมาเพื่ออยากจะดูดนมนะคะ พอได้กินเขาก็จะหยุดร้องนั่นเองค่ะ ปัญหาข้อที่4นะคะที่ทำให้เขาร้องไห้งอแงโยเยมากๆเหมือนกันนั่นก็คือเพราะว่าเขาง่วงค่ะคุณแม่คะ เมื่อง่วงนะคะลูกก็จะร้องเสียง ด้วยลักษณะที่อ้าปากและห่อปากลงเหมือนการดูดงับเอาออกซิเจนเข้าไปคล้ายกับการหาวนะคะพอเป็นทีเขาก็หาวจริงๆเหมือนกันแล้วก็เอามือขยี้หน้าตานะคะเมื่อลูกร้องเสียงแบบนี้และแสดงท่าทางดังกล่าวเนี่ยให้คุณแม่กล่อมนอนได้เลยสักพักเขาก็จะหลับปุ๋ยเลยค่ะ ปัญหาข้อที่5นะคะปัญหาข้อนี้บางทีคุณพ่อคุณแม่มักจะลืมนึกถึงไปนะคะนั่นก็คือเขาฉี่เขาอึนั่นเองค่ะมันก็ทำให้เขาเปียกแฉะเนาะคุณพ่อคุณแม่คะเขาก็เลยแบบเอ้ยร้องอ่ะมาเปลี่ยนให้หนูหน่อยมาเปลี่ยนเพิดให้หนูหน่อยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเด็กที่เวลาเขาผ้าอ้อมเปียกแฉะนะคะบางคนเนี่ย อาจจะทนได้มากทนได้น้อยคือแตกต่างกันไปค่ะซึ่งเด็กบางคนเนี่ยค่ะเขาก็จะอาจจะร้องไห้ด้วยการถีบขาหรือทำท่าขยับเนื้อตัวนะคะ คุณแม่ก็อย่ามัวแต่ลองสาเหตุอื่นลองดูแพมเพิร์สก็ซิว่าเขาเปียกเขาแฉะเขาอื้อไหมนะคะถ้าเขาเปียกเขาแฉะก็เปลี่ยนให้เขาเขาก็จะหยุดร้องเลยค่ะ ปัญหาข้อที่6ค่ะปัญหานี้ก็จะเกิดได้เรื่อยๆนะคะแน่นอนเด็กทุกคนเกิดมาก็ต้องป่วยค่ะสาเหตุข้อนี้ก็คือเพราะว่าเขาป่วยเขาก็เลยร้องไห้งอแงนี้เนี่ยสงสารมากๆนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยเขายังเล็กแล้วก็ ยังไม่สามารถสื่อสารกับเราได้นะคะหากว่าคุณแม่เนี่ยสังเกตว่าลูกร้องไห้บ่อยแล้วก็งอแงนานกว่าปกติซึ่งปกติเขาไม่เป็นนะคะรวมถึงมีอาการเช่นมีไข้ตัวร้อนกระสับกระส่ายไม่กินนมนะคะคุณแม่ก็ต้องรีบพาไปหาคุณหมอด้วยนะคะ มาถึงปัญหาข้อที่7แล้วค่ะปัญหานี้ก็เจอได้บ่อยๆเหมือนกันนั่นก็คือว่าเขารู้สึกว่ามีสิ่งมารบกวนนะคะเพราะว่าลูกของเรายังเด็กเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะเมื่อมีสิ่งต่างๆมารบกวนเช่นเสียงดังมีแสงจ้าอากาศหนาวมดกัดมีผ้าห่มมาบังใบหน้าเหล่านี้นะคะก็เป็นสาเหตุให้ลูกร้องเพื่อสื่อสารให้คุณแม่รู้ก็จะได้มาดูแล้วก็แก้ปัญหาให้เขาด้วยนะคะซึ่งคุณแม่ก็ต้องหมั่นสังเกตนะคะว่ามันมีอะไรมีมดมีอะไรมากัดมันมีอะไรทำให้เขาหงุดหงิดไหมนะคะซึ่งก็ถ้าเรารู้สาเหตุเราก็จะได้ช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้กับเขาได้ค่ะสำหรับปัญหาทั้ง7นี้นะคะที่เชื่อว่าคุณแม่ทุกคนต้องประสบพบเจอแน่นอนนะคะเตรียมตัวรับมือไว้เลยนะคะแต่ถ้ามาฟังคลิปทีแล้วก็จะได้เอาไปเตรียมตัวถูกว่าเอ้ยลูกร้องเนี่ยโอ้โหฉันรู้ละมันจะต้องมีอะไรบ้างนะคะจะได้เอาไปใช้ได้นะคะค่ะซึ่งถ้าหากว่าคุณแม่นะคะรู้จักปัญหาแล้วรู้จักวิธีแก้ไขนะคะไม่ให้เขาแบบเกิดปัญหาพวกนั้นได้นะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงร้องไห้เป็นเสียงหัวเราะให้กับลูกน้อยของเราได้นั่นเองค่ะค่ะแล้วถ้าใครนะคะอยากให้ทีทำคลิปเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับคุณผู้หญิงหรือเรื่องเกี่ยวกับคุณลูกนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย